โซเชียลเดือดแบนมดดำหลังเปรียบเทียบลิซ่ากับนิชคุณและแบมแบม กลายเป็นประเด็นดราม่าระอุมากในตอนนี้สำหรับพิธีกรดังอย่างมดดำคชาภาที่เจ้าตัวนั้นได้มีการอ้างอิงศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างนิชคุณและแบมแบมกลางรายการแฉในเชิงเปรียบเทียบกับลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เจ้าตัวนั้นกำลังมีผลงานโด่งดังมากในตอนนี้โดยมดดำได้พูดในรายการว่านี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเราไม่เห็นซูเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้จริงๆตอนนั้นเรามีนิชคุณแต่ก็ยังไม่ขนาดนี้เรามีแบมแบมแต่ก็ยังไม่ขนาดนี้อันนี้คือแบบระดับโลกคำว่าระดับโลกจริงๆมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราแล้วจริงๆนะซึ่งต่อมาไม่นานหลังจากรายการนี้ได้ถูกออนแอร์ไปก็เริ่มมีชาวเน็ตมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นดังกล่าวอย่างต่อเนื่องพร้อมติดแฮชแท็กแบนมดดำจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและยังมีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของมดดำรวมไปถึงอยากให้ออกมาขอโทษนิชคุณและแบมแบมด้วย